ครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมชัยกุมภวาปี วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลนะครับ ที่หลวงปู่หมุนฐิตสีโลร่วมปลุกเสกมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ คือพระเพชรหลีกนะครับ คือเขาเรียกพระพระเพชรหลีกนะครับเพื่อนๆ ออกที่วัดโพจังหวัดตากนะครับ ปีสี่สาม นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ มีหลวงปู่หมุนฐิตสีโลนะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับ นะครับ นะครับ เป็นพระเพชรหลีกนะครับ วัดโพจังหวัดตาก จัดสร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ซึ่งหลวงปู่หมุนฐิตสีโลก็ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ จะมีกันอยู่สี่เนื้อนะครับเพื่อนๆ จะมีเนื้อดำ เนื้อเขียว เนื้อขาวนะครับ และก็ออกเนื้อแดงนะครับ มีอยู่สี่เนื้อ นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือเนื้อสีเขียวนะครับ เราก็มาดูนะครับ มวลสารจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ นะครับ เป็นพระเพชรหลีกนะครับ จะฝังเม็ดพระธาตุนะครับ ฝังเม็ดพระธาตุอยู่ตรงหน้าอกนะครับ เป็นเนื้อสีเขียวนะครับเพื่อนๆนะครับ ออกที่วัดโพจังหวัดตากนะครับ ปีสี่สาม หลวงปู่หมุนฐิตสีโลร่วมปลุกเสกนะครับ เป็นพระดีน่าใช้นะครับ คล้ายๆพระสะดุ้งมารนะครับ นะครับ ก็ สะท้อนสิ่งชั่วร้ายนะครับ ออกไปนะครับ เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ก็จะมีต่อโค้ดนะครับ มีต่อโค้ด มีฝังพลอย นะครับ เป็นวัดโพนะครับ เป็นเพื่อน วัดโพจังหวัดตาก ปีสี่สามนะครับ นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆน่าใช้นะครับ หลวงปู่หมุนฐิตสีโลร่วมปลุกเสกนะครับ เป็นพระเพชรหลีกนะครับ ออกที่จังหวัดตาก เนื้อเขียวเพื่อนๆ เป็นพระดีน่าใช้นะครับ อ่านะครับ ทรงก็จะเหมือนพระสะดุ้งมารนะครับ นะครับ ก็สะท้อนสิ่งไม่ดีนะครับ ออกไปนะครับ จะสะท้อนแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ตรงหน้าอกก็จะฝังพลอยนะครับเพื่อนๆ ฝังเม็ดพระธาตุนะครับ ตรงตรงหน้าอกจะฝังเม็ดพระธาตุนะครับ หรือพลอยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับ จะฝังเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากนะครับ สีเขียว นะครับ สีเขียวมรกตนะครับเพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับ ยังไม่เคยเห็นนะครับ หรือเห็นผ่านตาแต่ไม่รู้ว่าใครปลุกเสกนะครับ ก็ลงคลิปนี้ให้เพื่อนๆก็คงจะ ทราบนะครับว่าหลวงปู่หมุนฐิตสีโลร่วมปลุกเสกนะครับ วัดโพนะครับ จังหวัดตาก นะครับ นะครับ เพื่อนๆเจอก็เก็บได้นะครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ นะครับ นะครับ เพื่อนๆจำพิมพ์ให้ดีนะครับ เพื่อนๆจำพิมพ์นะครับ จำจำพิมพ์พระให้ดีนะครับ พระเพชรหลีกนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนวัดโพนะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนโพนะครับ แล้วก็มีใบโพ มีต่อโค้ดฝังพลอยเสกนะครับ นะครับ ฝังพลอยต่างๆนะครับ หน้าอกก็จะฝังเม็ดพระธาตุ นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อคนที่ยังไม่เห็นคลิปนี้นะครับ จะได้รู้ว่าหลวงปู่หมุนฐิตสีโลร่วมปลุกเสกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ